สวัสดีเพื่อนสมาชิกงานไม้คนไม่เต็มบาท วันนี้จะมารีวิวกบไสไม้ เบอร์ 11 นะฮะ เบอร์ 11 ตัวนี้เป็นโมเดลฝรั่งนะฮะ มีทั้งหมด 3 เบอร์นะฮะ เบอร์ 11 เบอร์ 15 แล้วก็เบอร์ 21 นะฮะ เบอร์ 11 ก็จะมีความยาวรางนะฮะ 11 นิ้ว เบอร์ 15 ก็มีความยาวราง 15 นิ้วนะฮะ แล้วก็เบอร์ 21 ก็มีความยาวราง 21 นิ้วนะฮะ ใช้ใบขนาดเดียวกันก็คือใช้ใบขนาด 1 นิ้ว 6 หุนนะฮะ นิ้ว 6สงสัยว่าใบ 1 นิ้ว 6 หุนมันกว้างแค่ไหนนะฮะ นี่นะฮะ 1 นิ้ว 6 แต่ถ้าวัดเป็นเซนติเมตรก็จะอยู่ราวๆ4 เซนกับอีก 3 มิลครึ่งนะฮะ แล้วก็ใบที่ใช้ในการทำกบก็เป็นใบตรากระต่ายนะฮะ และบิดแบน Make in China นะฮะ แล้วก็ฝาประกับเป็นไทยทอง ยาวค่อนข้างที่จะพิเศษน่าจะประมาณ 5 นิ้วได้ 4 นิ้วหรือ 5 นิ้วได้ประมาณนี้ผมจำไม่ได้ว่าผมเท่าไหร่จำไม่ได้ว่าวัดไว้เท่าไหร่ ตอนนี้วันนี้จะมาทำการตั้งใบตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะ ใส่ใบให้ดูด้วย ตอนนี้เป็นเบอร์ 11 นะฮะ ตัวรางยาว 11 นิ้ว ใช้ใบขนาด 1 นิ้ว 6 หุนนะฮะ ตัวรางทำจากไม้ประดู่ทั้งตัวแล้วฮะ ตัวนี้เป็นไม้เสาบ้านนะฮะ ไม้เสาบ้านทำการเก็บแต่งเรียบร้อยฮะ พร้อมใช้งาน แล้วก็ใบทำการแต่งใบรับคม แต่งฝาประกับแต่งใบอะไรให้ด้วยฮะ นะฮะ เวลาใส่ใบก็ 2 นิ้วประคองแบบนี้นะฮะ นิ้วโป้งอยู่ตรงนี้ นิ้วนางกับนิ้วก้อยอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ใส่ไป สาเหตุที่เอานิ้วชี้ไว้ตรงนี้ก็คือการไม่ให้ใบมันถลายลงไปนะฮะ จริงๆมันก็ไม่ได้ถลายลงไปลึกหรอก แต่ว่าถ้ามันถลายลงไปแล้วมันเอาขึ้นยาก ก็ให้เราเอาดันไว้ แล้วก็ใช้ตัวนี้ ฝาประกับไม้ เคาะลงให้สุดเลยนะฮะ มันจะมีล็อกของมัน เคาะลงให้สุดเลย แล้วทีนี้ก็ใช้2นิ้วครูดดูว่ามันลงไปลึกไหม ถ้ามันยังไม่ลึกก็เคาะตรงนี้นะ เคาะใบตรงนี้นะ มันห่างอยู่นะฮะ ไม่ใช่ไม่ห่างนะ ห่างอยู่ แล้วก็ขันตรงนี้ให้แน่น ให้ตึงมือนิดนึง แล้วก็ลูบดู ก็ หรือว่าจะส่องจากตูดตรงนี้นะฮะ ไปถึงตรงนี้แล้วก็จะดูมันจะมีฟันอยู่ตรงนี้ให้เราเห็นนะฮะ ส่วนมากผมจะใช้ทั้งการลูบและการส่องนะฮะ ก็ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเพื่อที่จะให้มันชัวร์มากขึ้นนะฮะ เรามาทดสอบด้วยไม้ประดู่เหมือนกันนะฮะ ตัวนี้เป็นหน้าจากคลองเลื่อยเลยนะ เดี๋ยวทดสอบด้านนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาหาจุดที่มันดีๆก่อนแล้วค่อยไปล้างกัน การทดสอบกินไม้ก็เป็นการตั้งใบอีกแบบหนึ่งนะฮะ ด้านซ้ายจะกินเยอะ ถ้าด้านซ้ายกินเยอะเราก็เคาะด้านซ้ายนะฮะ ให้ใสไปด้านซ้ายด้านขวาด้านซ้ายด้านขวาลองดูนะฮะ ตอนนี้ใบมันกินเสมอกันแล้ว แล้วก็มาทาเทียนทาท้องด้วยเทียนนะฮะ เทียนไขนะฮะ บางคนก็จะเอาน้ำมันนะฮะ น้ำมันก็ได้นะฮะ น้ำมันมะพร้าว ก็ได้ฮะ ไม่มีปัญหา แต่ผมชอบเทียนมากกว่า เพื่อที่จะให้ไม้มันดูดกันนะฮะ ให้มันดูดกันไม่ให้มันลื่น ถ้าลื่นมันไม่ค่อยกิน เดี๋ยวมาเปิดหน้าไม้เลย เห็นไหมฮะ เขากินก็จะประมาณนี้นะฮะ เวลาจับก็ประมาณนี้นะฮะ อยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็อยู่ตรงนี้ นะฮะ จับอย่างนี้ก็ได้ฮะ แล้วแต่ความถนัดของบุคคลนะฮะ นี่ก็คือขี้ที่เขาออกมานะฮะ เป็นไม้ประดู่นะฮะ ไม้ประดู่ รู้สึกว่าด้านซ้ายมันจะกินไปลึกนิดนึง นี่ฮะ ไม่รู้ว่าบางหรือเปล่านะ ถือว่าเป็นการใสผิวก็ได้นะฮะ ใสผิวก็ได้ ใสล้างก็ได้ ใสเปิดหน้าไม้ก็ได้ หรือว่าใสเก็บไม้ก็ได้นะฮะ ถ้าต้องการใสเปิดหน้าไม้ก็ให้ตั้งใบเคาะใบลงไปลึกๆนิดนึงนะฮะ ตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะ ประมาณเราตั้งไว้ให้กินผิว ก็คือตั้งเวลากินแล้วไม้มันจะออกมาเรียบๆเนียนๆนะฮะ จะแทบจะไม่มีรอยเลย ถ้าสมมุติว่าล้างเป็นยังไงนะฮะ ขี้ของเขาก็จะหนานิดนึงนะฮะ อันนี้น่าจะลงหนาอยู่พอสมควรนะ นั่นไงผมว่าละ การตั้งหนานี้มีข้อเสียหลายอย่าง มันต้องใช้กำลังค่อนข้างที่จะมากด้วยนะฮะ ขี้หนาไหมฮะ ดูไม้นะฮะ อย่าดูเล็บนะฮะ ถ้าเล็บนี่ดำปีเลยนะ ใช้กำลังเยอะฮะ การใส่ล้างไม่เน้นสวยนะฮะ ก็คือ ล้างอะฮะ ทำยังไงก็ได้ให้มันออกหมดจดให้มันเสมอกันนะฮะคำว่าล้าง หนาอยู่นะฮะ ไม่ใช่ไม่หนานะ มันก็ผ่านมา6 นาทีแล้ว เดี๋ยวเรามา ถ้าจะเอาใบขึ้นก็ตอกตูดตรงนี้นะฮะ ถ้าจะเอาใบตอกตรงนี้ก็ได้ ตอกตรงนี้ก็ได้นะฮะ อันนี้ผมให้เหลือไว้ให้ลูกค้าตอก ถ้าจะเอาใบลงก็ตอกนี่ฮะ เราก็ต้องมีค้อนนะฮะที่ใช้ในการตอกด้วยนะฮะ ค้อนเล็กๆแบบนี้ก็ได้นะฮะ แนะนำเป็นค้อนเล็กแบบนี้ดีกว่านะฮะ นี่แหละข้อเสียของการเราเอาใบขึ้น เราก็ต้องมาเคาะใบลงใหม่นะฮะ อันนี้ไม่ได้ลึกมากฮะ ขี้มีความ บางลงนิดหนึ่งนะฮะ จากเมื่อครู่นี้ เป็นกบที่ สำหรับใส่สองมือนะฮะ จับสองมือแบบนี้นะฮะ ไม่ใช่กบที่เหมาะสำหรับใส่มือเดียวนะฮะ บางทีอาจจะมีช่างเฟอร์บิวซื้อไปใช้แล้วบอกว่ามันใช้ไม่ได้ จริงๆมันใช้ได้นะฮะ แต่ว่าคุณเอาไปใช้งานผิดประเภทเองนะฮะ อันนี้ผมก็ช่วยไม่ได้นะ เพราะว่า กบที่ออกจากมือผมนี่มันผ่านการทดสอบ หลายขั้นตอนฮะ หลายขั้นตอน ผ่านการทดสอบหลายขั้นตอนกว่าจะเป็นกบตัวนี้ได้นะฮะ มีการแก้ไขข้อบกพร่องต่างๆ เท่าที่ผมสังเกตเห็นนะฮะ ตัวนี้เป็นการใส่ย้อนเสี้ยนนะ จับไม่ค่อยแน่น กินลึกนิดหนึ่งฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ หวังว่าเพื่อนสมาชิกจะชอบใจนะ ตัวนี้เป็นเบอร์ 11 นะฮะ ตัวรางยาว 11 นิ้วนะฮะ ใช้ใบขนาด 1 นิ้วขุนตัวรางทำจากไม้ประดู่นะฮะ โมเดลฝรั่งมีทั้งหมด 3 เบอร์นะฮะ ก็คือเบอร์ 11 เบอร์ 15 แล้วก็เบอร์ 21 เป็นรางองศาเดียวกันก็คือ 45 องศานะฮะ แล้วก็ไม่ขยับองศาให้นะฮะ เป็นโมเดลฝรั่งจะเป็น 45 องศาเท่านั้นนะฮะที่ผมเจาะ ส่วนโมเดลอื่นก็มีนะฮะเป็นโมเดลไทยก็มี 3 เบอร์เหมือนกันแต่ว่าไม่ขอกล่าวถึงนะฮะโมเดลฝรั่งก็จะมีเบอร์ 11 เบอร์ 15 แล้วก็เบอร์ 21 มีแค่ 3 ขนาดเท่านั้นก็คือ 11 นิ้ว 15 นิ้ว แล้วก็ 21 นิ้วนะฮะ แล้วก็กบที่เจาะก็จะเป็นไม้ประดู่ล้วนนะฮะ บางทีอาจจะมีหัวจับตรงนี้เป็นไม้พยุงบ้าง หรือตรงนี้เป็นไม้พยุงบ้างนะหรือตรงนี้เป็นไม้พยุงบ้าง ก็แล้วแต่ไม้ที่ผมหยิบได้ฮะแต่ส่วนมากจะเป็นไม้ประดู่ล้วนๆฮะ ก็สำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะฮะที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะ ก็ช่วยกดไลค์นะฮะกดแชร์นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ งานไม้คนไม่เต็มบาทนะฮะ มีคอนเทนต์ใหม่ๆมานำเสนอนะฮะหรือว่าสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะที่ต้องการกบไสไม้หรือว่า หินลับมีดที่เป็นหินกากเพชรนะฮะ หินกากเพชรแบบนี้นะ ตัวนี้เป็นมือสอง <laughs> เป็นมือสองนะอันนี้ไม่ได้ขายนะ เป็นแบบนี้นะฮะก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ฮะเบอร์400เอาไว้เปิดคมเบอร์ 1000 เอาไว้ลับคมนะฮะ มีจำหน่ายนะค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ สำหรับใครที่ต้องการก็สามารถทักสอบถามเข้ามาได้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางติงตองหรือว่า YouTube หรือว่า Facebook นะฮะสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะฮะสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม